Test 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 test
เท่ๆ
โอ้ให้พูด test test เอฟ ซี มา
ฟ้าฟ้าไปเห็นมังคุด
อ๋อจะไปเด็ดมังคุดเพื่อนบ้านอีกแล้ว เอฟ ซี
มองไปอ้าวเฮ้ยมังคุดลูกใหญ่
วันนี้กิจกรรมอะไรพี่ผอ
อ๋อหว่านปุ๋ยค่ะ
วัน
สิงห์ใหญ่สิบสองสามสามค่ะ
นี่นะสิงห์ใหญ่สองสามนะ
อ่า
เนี่ยแล้วใบอย่างนี้โอ้โหนี่คือเราหว่านวันไปครั้งหนึ่ง
ตกใจอ่ะ เออหว่านไปครั้งหนึ่งละ
นี่ อันนี้คือเราจะใส่เพื่อให้ใหญ่กว่านี้อีกใบนะ
แหมมัน
ใหญ่เป็นใบมังคุดไปเลย
มันใหญ่ไปป่ะ
แล้วต้นเล็กก็แตกใบดีนะแตกหมดเลย
เออแตกดีใช่เดินเข้ามาตกใจ
นะ ตกใจเดี๋ยวให้กล้องเดินวนก่อนเดี๋ยวเราจะมาที่ปุ๋ยนะ เนี่ยเนี่ยเราให้ดูสภาพแวดล้อมของแปลงที่อยู่อคือชุดใบค่อนข้างจะมาเหมือนกัน
อืม ใช่มาเหมือนกัน
มาเหมือนกันนะดิเขาจะทรงใบคล้ายกัน ส่วนส่วนต้นเล็กต้นที่เราไม่ได้เอาลูกปีก่อนเขาก็จะแทงหางปลามา
อืมโตเร็วโตเร็วตัวนี้
คือคือกลุ่มนี้เราจะไม่ได้ควบคุมใบ
อืม
อยากแทงก็แทงไป นะ เอฟ ซี อันนี้พวกดูมาดูต้นปลูกใหม่แล้ว นี่ โอ้โห
ดูใบเนี่ยโอ้ไม่น่าเชื่อ
จะจะถึงพื้นแล้วนะ
อืม ทางใบก็ อาร์ ไอ ไน กับทูแพน
สองตัว
อ่าแล้วก็ยาเพี้ยยาหนอนใส่ไป
อ๋อยาวๆไป
อืม
นี่ เอฟ ซี นี่คือสภาพแปลงเนี่ย เนี่ยก็จะคล้ายๆกันอ่ะเดี๋ยวเราวนอ้อมนี้แล้วก็ไปที่รถปุ๋ยให้ให้กล้องดูก่อนว่าคือตอนนี้สภาพเป็นแบบนี้อยู่ อ่ะ ชุดที่ไม่ควบคุมเขาก็แทงหางปลา นะครับ เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะดูทรงนะ
อ่าทรงเหมือนกันหมด
ทรงเหมือนกันหมดนะใบเนี่ยเขาจะมาพร้อมๆกันในในส่วนเนี้ยดูดิ
อืม
นี่เหมือนกันหมด นี่โอ้ต้นเล็กก็แตกเอาแตกเอานะ
แตกเยอะแตกเยอะ
ดูดิ
เข้ามาบางต้นยังงงๆอ่ะอ่ะเฮ้ย
เหรอ ว่า
ต้นนี้ทำไมเป็นแบบนี้มันโตเร็ว
มันใช่ทุเรียนเราหรือเปล่า
เออใช่ใครเอามาปลูกให้เราเปล่าเนี่ย
นี่ต้นใหญ่นะ
เนี่ยดูต้นนี้
ปีนี้เราเหมือนจะแต่งกิ่งอะไรไม่ค่อยทันนะ เอฟ ซี มันยังรกๆอยู่
อืมแต่งไม่ทันเลยแหละ
เดี๋ยวอูเนเนรมิตให้
เออเดี๋ยวอูจัดการ
วันเดียวหมดใช่ไหมอูร้อยต้นเรา
เดี๋ยวพรุ่งนี้อูต่อ
แต่งให้เรียบ
เออ
<laughs> อูบอกแต่งมือพันหมดแล้วตอนนี้ นะเดี๋ยวเราก็จะบำรุงครั้งสุดท้ายแล้ว
อืม
วันนี้วันที่สาม
สาม
สามกรกฎาคม เดี๋ยวให้กล้องมาข้างหน้าหน่อยจะอธิบายปุ๋ยให้ วันนี้วันที่สามกรกฎาคมนะ ก็คือแผนของเราเนี่ยก็คืออำเภอเมืองจันทบุรีเนี่ยโซนนี้อยู่พับพา
อืม
แถววัดโป่งแรด
พับพาโป่งแรด
เราอะตั้งใจจะทำสารในช่วงสิงหาเป็นต้นไป ฉะนั้นตอนนี้เราจะเตรียมความพร้อม
อืม
ก็คือใบชุดนี้ค่อนข้างจะจะมาดีและค่อนข้างมาเสมอนะครับเราก็จะใส่สิงห์ใหญ่สิบสองคำสามเนี่ยครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
อ่าครั้งสุดท้าย
แต่ครั้งนี้จะเติมน้อยหน่อยเพราะว่าฝนเยอะมากนี่ดินแฉะหมดเลยฝนตกทุกวันเลย
ฝนตกเมื่อคืนตกเยอะมาก
ตกแบบโอ้โหไม่ลืมหูลืมตาเลย เอฟ ซี
อืม
เราจะโชยประมาณต้นละกิโล
อ่าต้นละหนึ่งกิโล
กิโลก็มาสักกระมังหนึ่ง
เนี่ยกระมังเนี่ย
กระมังหนึ่งหวานรอบนอกนะเอฟ
หนึ่งกิโล
ซีหวานรอบๆนอกปลายใบเนี่ยเนี่ยอ่ะให้ให้อูตักให้ดูเนี่ยประมาณเนี้ย
เนี่ยหนึ่งกิโลเนี่ย
ต้นละแค่นี้พอนะแล้วก็หวานรอบๆปลายใบเนี่ยประมาณนี้
รอบทรงพุ่ม
ใช่หลังจากใส่ชุดนี้แล้วสิ้นเดือนกรกฎาเนี่ย เราจะใส่เป็นสิงห์ใหญ่สิบสอง หกสิบสองแล้วเป็นสะสมอาหาร
อืม
แสดงว่าทั้งเดือนสิงหาจะเป็นการสะสมอาหารหมดเลย
อืม
นะจะแบบสะสมแบบเข้มข้นกว่านะช่วงนี้ก็สะสมปกติไป เร่งกันจะเริ่มโตไป เอฟ ซี มีคนถามเรื่องเนื้อปุ๋ย ทำไมหวานแล้วเห็นมือดำกันหมดเลย
มือดำเพราะมันละลายเร็วมีเหงื่อมีเหงื่อก็ละลายเร็วแล้วอะ
เพราะมันเป็นปุ๋ยละลายเร็ว เป็นปุ๋ยละลายเร็วนะ เนี่ยเดี๋ยวเราเรามีน้ำมาให้ให้ เอฟ ซี ดูงี้นะ เอฟ ซี ดูดูมือพี่ผอไว้นะ เอามือเลยจะได้มือดำจริงๆ
อืม
อ่ะ อ่ะพี่ผอเทเทปุ๋ยเทปุ๋ยเทเลยเทเลยแล้วดูมือดูมือ
อืมอืม
ละลายแล้วนะ
ละลายละลายละ
อ่ะบี้บี้เอช เอฟ ซี หน่อยบี้
ละลายเร็ว
เนี่ย เอฟ ซี เราก็ดูเงี้ย
แป๊บเดียวนะ
คือเนี่ยละลายนะ นะอันนี้ให้ดูตัวอย่างทีนี้เราจะให้ดูตรงนี้ครับ เราจะให้ดูในนี้
เออ
มันจะเห็นสีน้ำค่อนข้างจะชัดนะครับอันนี้เป็นแก้วเปล่าเดี๋ยวเราตักมาสักประมาณครึ่งช้อนพอละ นี่นะ ใส่เข้าไปนะ เราตั้งไว้ให้แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ
ละลายเกลี้ยง
นี่น้ำธรรมน้ำเปล่านะน้ำกินได้เปิดใหม่
อืม
อืม <laughs> เดี๋ยวเป็นน้ำเวทมนต์อีกยุ่งเลย
เออไม่มีละเวทมนต์
อ่ะเราก็ใส่ประมาณนี้
แป๊บนึงเดี๋ยวละลายหมดละ
ก็เปรียบเสมือนว่าเราหว่านปุ๋ยแล้วก็เราขึ้นน้ำใช่ไหมน้ำก็
อืม
ทำไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราตั้งไว้ เอฟ ซี ดูนะ เริ่มเป็นขุ่นเทาๆแล้ว ตั้งไว้แล้วเราไปหว่านปุ๋ยกัน
อ่ะไม่หวานไม่หวานด้วยละดูมือเลยเนี่ย
เอฟ ซี ล้างมือให้วัยรุ่นหน่อย
อืมไม่ไหว
วัยรุ่นเริ่มบ่นแล้วเพิ่งไปทำเล็บมา
ยังไม่ได้ทำเลย <laughs> ยังไม่มีเวลา
เอาเลย ไปเดี๋ยวหว่านให้ดูแบบนี้นะครับ เอาต้นที่มองเห็นโคกหน่อยต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้ใบมันจะบังเราเยอะไปหน่อยนะครับ
อืมใบเยอะ
เดี๋ยวเราหว่านเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้อูหว่านหว่านทั้งแปลงนะ นะครับ
อูก็เอาเฉพาะช่วงที่ว่าตัดหญ้าเนี่ยก่อน
อ่ะ ไป เอฟ ซี ก็ ก็ประมาณกิโลเดียวนะครับเราก็หว่านช่วงปลายปลายใบนะครับ เนี่ย ก็ดูทรงพุ่มเขาเป็นหลักนะครับ เราจะไม่หว่านเข้าโคนนะ เอฟ ซี เพราะว่าฝนตกเยอะแล้วก็เดี๋ยวมันจะไปอัดอยู่ที่โคน
อืม
จะเป็น แหล่งอาหารที่ดีได้นะครับของเชื้อรา ก็จะใกล้เคียงนะครับ เราไปชนโคกตอนนั้นพอดี
หนึ่งกิโล
นะ ก็ไปชนที่เรายืนพอดีนะครับ หมดเกลี้ยง
อืม
หนึ่งกิโลพอ ทีเนี้ยอัตราการใช้ปุ๋ยอ่ะ มันมันเป็นเฉพาะช่วงแล้วกันเนาะ อย่างช่วงนี้เราใช้หนึ่งกิโลเพราะฝนก็ยังเยอะอยู่ นะครับเราแค่เติมอาหารนิดนึงนะครับแล้วก็มันจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วที่เราจะสะสมอาหาร
อืม
ก็ไม่อยากให้เป็นปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับ ก็หว่านประมาณนี้ เอฟ ซี ก็ที่เราเติมหนึ่งกิโลเพราะว่าสภาพทั้งแปลงเราอะใบเป็นแบบนี้แล้ว นะคือเราไม่ได้จำเป็นต้องกระตุ้นการแตกใบอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม
เราแค่เติมอาหารให้เต็มเร็วๆนะครับก็เลยใช้ประมาณหนึ่งกิโลแต่ถ้าแปลงใครที่แตกไม่เสมอแบบเรานะ อาจจะต้องใช้เยอะหน่อย
สองหรือสามโล
เพื่อเพื่อกระตุ้นสักสองโลเนี่ยให้ดูตรงต้นใหญ่ๆเงี้ยก็มีสักสองโลแล้วเพื่อกระตุ้นให้เขาแตกใบเยอะๆนะครับ
อืม
แต่ให้ดูเวลาด้วยจังหวะเวลาว่าเฮ้ยถ้ามันแตกช่วงนี้เราจะทำสารช่วงนั้นจะจะมันจะสอดคล้องกันไหม
อืม
คือจริงๆมันต้องปรึกษากันก่อน ว่าเราอยากจะได้ทำสารช่วงไหนจะได้ใบกี่ชุด บางคนทำชุดใบไม่ทันอาจจะทำชุดเดียวมาก่อน และเดี๋ยวไปทำใบพร้อมดอกอีกครั้งหนึ่งนะครับคือมันมันมีหลายเงื่อนไขแล้วกันเรียกว่าอาจจะปรึกษากันก่อนนะครับทีนี้ให้ดูสภาพเราเป็นแบบนี้เราก็เลยใช้กิโลเดียวเพื่อจะเติมเต็มให้เขาเขียวแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ทางใบก็คือ ไอ ไนน์ เทอร์แพน
อาไอนายกับเทอร์โบแพนสองตัว
สองตัว บวกหนอนบวกแมลงนะพี่
หนอนแมลงเพี้ย
ช่วงนี้ต้องฉีดให้ดีเพี้ยนะ
เพี้ยจักจั่นนี่สำคัญ
จักจั่นฝอยแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะแม่ชีปลาขาว
ไอ้อะไรนะ ไม่มีละ
นะเนี่ยก็ฉีดให้ดีแล้วกัน เอฟ ซี อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะให้ อูเขาใส่ไปให้ครบๆทั่วสวนกัน
อืมอืม
นะครับ เอ๊ะ ปุ๋ยนี่
ลืมลืม
ซื้อได้ที่ไหนปุ๋ย
<laughs> สิริพงษ์การเกษตรค่ะศูนย์ ศูนย์แปดเก้าห้าสี่หนึ่งสามหกศูนย์แปดค่ะ มาขายโดยเฉพาะ
นี่แต่งตัวสวยนะไม่หวานนะวันนี้นี่นี่บังคับให้กำปุ๋ยไป <laughs> มาฝากร้านอย่างเดียวนะ
เออมาฝากร้าน
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศ เอฟ ซี ดูครับ เอฟ ซี คลิปนี้ลากันก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันนี้ใส่สามกรัมใช่ไหม
อืมตามกำ
เอฟ ซี แล้วก็สามกรัมนะหนึ่งกรัมแล้วก็โรย
อืม
ต้นเล็กก็จะโรยง่ายอยู่นะครับ กรัมที่สองนะครับ กำที่สามนะครับ เนี่ยก็จะทั่วพอดี
พอดี
ไอ เอฟ ซี ทุเรียนเล็กก็ใส่ง่ายแค่นี้ทางใบก็ ไอ ไนน์ ตัวแพนเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแล้วก็
ไม่มีอะไรเพิ่มเติม
เพี้ยหนอน
เพี้ยหนอนไปสวยปิ๊งนะ
อืม
จัดไป เอฟ ซี แล้วทุเรียนเล็กซื้อปุ๋ยได้ที่ไหนอะ
นี่ไงติดพงการเกษตรค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก ศูนย์ แปดค่ะ หยิบมาเลย
เออถ้าไม่อยู่ก็ลากเอาเอง ลากที่รถเอาเอง
เออลากขึ้นรถมีกล้องวงจรปิดดูอยู่
อ๋อ
อ่า
เหมือนอะไรนะขายปุ๋ยบุฟเฟ่ต์มาหยิบกันเอาเองแล้วก็โอนเงิน
มาหยิบแล้วโอนเงิน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ